ของกูอีเกื้อนเอื้อน
อีกเกลื่อนว่ะเอออีกเกลื่อนนะ
อะไรอีเกิลอะไร
ลูกซองสองนัดยิงถ้าเกิดยิงแม่งภายในนัดเดียวไม่ตายไอ้เหี้ยต้องรออีกนัดหนึ่ง <laughs> ตายก่อน
เดี๋ยวขอเปลี่ยนปืนก่อน
มึง save ปืนนะกู
เอา
ขอโซโล่ เดี๋ยวลืมเลย
M4 ลงมาก่อน
ขอโซโล่
เฮ้ย100 นัดไม่ได้อีก
ไม่ให้ครับ
ขอโซโล่ครับ
ไม่ให้ครับไม่ให้โซโล่ไม่ให้โซโล่ครับคุณเป็นใคร
M4
ไม่ให้ครับ
สวมใส่
ขอโซโล่ครับ
กดออก
ไม่ให้ครับ
20 คิว20 คิว
โอเค กด พร้อมแล้วเว้ย
อีเกื้อน
บายกูพร้อมแล้ว
กดกดกด
กดแล้วกดแล้วโอเค
กดแล้วโอเคไป
20 คิวไง
เฮ้ยครบแมตช์เลยว่ะเอาว่ะมันน่าจะเดือด
คนอย่างกู
เดือดแน่นอนครับทุกคนโอ้โหเจอผู้หญิงแล้วฝีมือค่อนข้างที่น่าจะ เก่งแน่ๆ เจอผู้หญิงอีกแล้วครับ
20 คิว
น่าจะเก่งแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวขอ20 คิวก่อน
น่าจะเก่งครับผม เจอคนโชว์ซิกแพคด้วยเมื่อกี้
เจอมาดา
มีคนโชว์ซิกแพค
เจอมาดารากับอะไรนะชายเดี่ยวหญิง
มีคนเจอเช็ค วัดกันเลยดีกว่าปะ
เออว่ะ จริง เฮ้ยอย่าเพิ่งออกไปวัดเลยไอ้มีไม่อยู่ชิบหายละ3 ต่อ 3 ต่อ 3 ต่อ 4นะเว้ย
อย่
พวกเรา
อ้าว
า
ไอมีนไปไหนแล้ววะ
ไม่ต้องออกไปครับไม่ต้องออกไป ออกไปมึงไปดูน้องจริงอย่างที่มันว่า
มีนไปแล้วอ่ะโหอะไรวะ
คิ
ซ้ายเข้าซ้ายเข้า ซ้ายเข้าซ้ายเข้า
โอเคดูให้อยู่
ขวามีป่ะขวามีป่ะ
ซ้ายมือไปเคลียร์ให้
เก็บเรียบร้อยหนึ่ง
เจอ
มีคนวิ่งมา
คนทางซ้ายไกลอยู่ทางซ้ายบ้านมาเลยมันดูทางขวา
มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
ทางขวาทางขวา
วิ่งมาดิวิ่งมาดิ วิ่งมาเปิดดิวิ่งมาเปิดดิ เอ้ยล่วงไปหนึ่งครับ
มันก็ล่วงตามนะ
อะไรเล่าล่วงไปสิ อีกตัวนึงไปไหนวะโอ้ย ไม่ทันจริง ไม่เป็นไรเอาใหม่
<laughs> ตาย เฮ้ยระเบิดใครวะ
ระเบิดกู
ตายอ้าวเหี้ยมันกิ้งมาวิวมันกิ้งเหี้ยไวมาก
โอ้ย ไอ้นี่มันกิ้งไอ้เหี้ยนี่มันกิ้ง
มันกิ้งไวมากเออมันกิ้งโชว์กิ้งโชว์จริง
แม่งกิ้งแม่งกิ้งไอ้สัตว์
ไอ้เจโชว์เหรอ
มึงหยองเหรอมึงเอาระเบิดไป อย่าหยองอย่าหยอง
เดี๋ยวไปแดกเลย
แม่งอยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
โอ้โหไม่ตายเลือดเหลือนิดเดียวมาริยาอยู่หลังเคาน์เตอร์เรียบร้อยตายจื้อว่าคือ
ล่วงล่วงล่วงไอ้ข้างบนล่วงไอ้ข้างบนล่วง
ขอ
ฮิวก่อน ไอ้เบล cover ทีกูฮิวอยู่ โอเค
อยาก
โอ้ยอุ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า แล้วไงอ่ะหลังแล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่
หลัง
ล่วงไปสิครับ double kill
แล้วกูจะตายแล้วกูจะตาย
แล้วกูก็จะตายแล้วด้วย รถไฟรถไฟโอ้โหรถไฟซ้ายสอง บาดเจ็บหนึ่งบาดเจ็บหนึ่ง รถไฟซ้ายนะรถไฟซ้ายฮัลโหล
สาหัสหนึ่ง สาหัสหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยหลังมึงอะหลังมึงตัวหนึ่งหลังมึงตัวหนึ่ง ไอเบลหลังมึงตัวหนึ่ง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เปิดให้แล้วเนี่ยยิงดิ
แม่งอยู่ไหนมันอยู่ไหน กด double kill double kill เก็บสอง กดมันกดมัน เอ้ยล่วง triple kill เอาว่าเอาว่า ตึงว่ะตึงว่ะ ยังไงสิ
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ไอตัวกดไอตัวกดเอ้ยโอ้ย เออนั่นแหละเก็บไป
ตาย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 
ล่วงไปสิครับไอ้หนูอย่าให้พี่เอาจริง เอาระเบิดไป
ว้า กระสุนกูหมดกระสุนกูหมดแม็กแล้วกระสุนกูหมดแม็กแล้วกระสุนกูหมด
มันโดดมาซ้ายมันโดดมาซ้ายตัวหนึ่งมันโดดมาซ้ายตัวหนึ่ง ไอ้นี่กระโดดไอ้นี่กระโดด
โอ้โห นี่มันใช้ลูกซองว่ะ
หัวแตกหนึ่งโอเค
ไอ้หัวชมพูไอ้หมวกกระดาษจะไป
เฮ้ยหลังเข้าโอเคเก็บสองเอ้ยฐานเราตัวหนึ่ง ฐานเราตัวหนึ่งฐานเราตัวหนึ่ง
หาเราไหนวะ
ฐานเราตัวหนึ่งฐานเราตัวหนึ่งนี่ไง
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้ยเฮียยิงไม่ทัน
ยิงมันไม่ตายได้ไงวะ
กูกดยิงไม่โดน
โอ้เจอเซเว่นเอยิง
กูกดปุ่มยิงไม่โดนไอเวนเอ้ย เอาระเบิดไป
วิวใจเอ๋ไอวิวใจเอ๋มาตกใจแย่เลย อ้าวเฮ้ยกูปาระเบิดกลับหลังระวังด้วย
เฮ้ยระเบิดใครไอ้เหี้ยระเบิดใครระเบิดใคร
ระเบิดกูเอง
ไอเวน
ระเบิดกูระเบิดกูระเบิดกู โอ้โหเกือบตาย
โอ้ยตายเหี้ยระยะประชิดแม่งสู้ยูซี่ไม่ได้ว่ะ ระยะประชิดสู้
สรุปทีไม่ได้เยอะชิ
ลิ้นพันชิบหาย
และลูชี่ก็ชนะ
ขอดิ
ระเบิดดักระเบิดดัก
ขอเจ็บตัวขอเจ็บตัว
เออเย่ เย่ใครฆ่ามัน
เดี๋ยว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 
ไอยูซี่ไอยูซี่ตายไอดีหัวแตก double kill ฮิวกันฮิวกันเฮ้ยเฮ้ยสวมทีสวมที
ไม่เห็นเก่งเลยครับไม่เห็นเก่งเลยอ่ะฝั่งข้ามมันคุยอะไรฮะไม่เห็นเก่ง
ไอ้ที่นี่ไปเปิดไมค์ด่าเขาอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอเคเก่งแล้ว
กูไหลกูไหลกูรอไหลกูรอไหล มัน
เฮ้ย
นั่งทำเหี้ยอะไรสัตว์นั่งทำเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ
เพนก่อนเพนก่อนเพนก่อน เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมา
ไอ้เหี้ย มีคนนึง
ลบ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 แน่มีคนมามีคนมา
ไอ้เหี้ยนี่
มีคนมามีคนมา มีคนมารถไฟมีคนมารถไฟ
มัวแต่เล่นวิวมัวแต่เล่น
หัวแตกชนะดิครับผม
วิวล่วง
โอ้โห16 คิวตัวสุดท้ายพอดี เกมไวศาสตร์
หัวกาคิว เกาหลังเลยกูไอ้เหี้ยวิวไปเลยกู
เกมอย่างไว <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับ
ซ้ายบอกซ้ายคนอื่นไม่ไปเว้ยรู้ตัวอีกทีอ้าวไปขวาแล้วเหรออ๋อตัว ใจ
มาต่ออีกสักรอบนึง
โอ้คุณหลายรอบเลยเหี้ย คันเหลือเกินอยากรู้
เฮ้ยมึงจะเล่นสุ่มแมททำไมเนี่ย
มันไงสุ่มแมทอะ
เล่นอะไรอะ
สุ่มแมทมีแมทแมทโล่ กับแมทแบทเทิล
ไม่ค่อยอยากเล่นแมทโล่ว่ะ
เล่นไม่เป็นหรอมันตายแล้วมันคือตายคือตายเลยอะแมทโล่
ไม่มันพื้นที่มันดูแบบเสียเปรียบกับได้เปรียบอะ โอ้ด่านนี้ผมยิ่งไม่ค่อยชอบอยู่ มันแบบว่า <laughs> ผมเล่นไม่เก่งอะด่านนี้ผมไม่เคยเล่นอะ
ผมเล่นไม่ <laughs> กูก็เล่นไม่เก่งเหมือนกัน
ผมไม่เคยเล่นครับเพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรกนะด่านนี้ถ้าด่านรถไฟมันพอได้อยู่พื้นที่มันไม่กว้างไง แต่ด่านนี้คือโอ้โหแบบโคตรกว้างแล้วแบบ
กว้างเว้ย โอ้ที่
ยิงกันยากอะ
ไม่ใช่ยิงกันยากมันยิงกันง่ายเว้ยมันยิงกันง่ายนอกจากมึงจะ
ไม่เป็นไรครับ เออยิงกันง่ายแล้วมันเสียเปรียบด้วยอะจุดมันเสียเปรียบอะ
มึงก็ ไม่มึงแค่ไปยึดจุดให้ได้ก็พอแล้วไม่ซ้ายก็ขวาถ้ากลางเดี๋ยวก็ให้คนอื่นเขาดูให้กันนั่น แมตช์นี้เขาเล่นเป็นทีมเว้ย
เอาเป็นว่าด่านนี้ผมจะทำเต็มที่นะทุกคน
ระเบิด กาก
ใครมันเปิดเพลงวะปิดเพลงดิติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดไอ้บ้า
ติดไอ้ห่าติด เฮ้ยมีคนอ้อมซ้ายมีคนอ้อมซ้าย
อ้าเฮ้ยกูอ่ะอ้อมซ้าย ไบบี้มึงช่วยกูหน่อย
กูยิงกดอยู่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยมันยิงแม่นจังวะ
เดี๋ยวปาระเบิดใส่กูอ๋อไม่ใช่ สโน สโน ขอบคุณเดี๋ยวคราวหน้าชดใช้คืนให้
ใครตายวะใครตายวะ
ไม่ตายแค่น็อก
ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นว่ะ
ผมมันดักไว้แล้วด้วย มันปาระเบิดใส่สโมกเลย
ไม่เห็นตัวแม่งอะ โอ้ยโอ้ยโดนวงโดนวงแป๊บนึง โอ้ยวงบีบแล้วใจเย็นดิ
สองตัวบน
โอ้ยล้ม
ความล้ม
เบลเบลเบล ล้ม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 
น็อกหนึ่ง
มันยิงกูมึงทำอะไรสักอย่างนี้
อ้าวชนะเฉย
ไอ้เหี้ยมันยิงกูอย่างเดียวเลยไม่สนใจอย่างอื่น <laughs> เล่นยากมากไอ้เหี้ย ดีนะที่มันดึงความสนใจแค่เป้าเดียวอะถ้าสองเป้าไม่ไหว จัดการเลย มือพลทหาร ว้าย โอ้โดนนิดเดียวเอง
มันอยู่ไหนวะ โอ้ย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 จะตายเอา ไปอยู่กับไอ้วิวดีกว่าวะ
โอ้โห เอว สวยเพื่อนสวยยิงมาเลยฆ่าไม่ตาย
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง
สวย สวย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 
เฮ้ยตรงนู้นมีตรงนู้นมี
ที่กูเลยนั่นแหละจุดที่กูตาย เฮ้ยระวังระวังก้มหัวหน่อยไม่ได้ไง
อุ้ยเหี้ยตรงไหนวะ
ก้มหัวหน่อยดิแต่ตรงที่จุดที่มึงยิงอ่ะก้มไม่ได้เหรอถูกแล้ว
วิวมันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งชาร์จวิ่งชาร์จ
ไอ้วิวไม่ช่วย ช่วยเสร็จก่อนนี่มันไม่มี
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
อะไรสองตัวตรงกลางสองตัวเลย
ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่ มันล็อกอยู่
มันชาร์จเลือดก่อน
สโมกสโมก
ระเบิดใช่ไหม
ชาร์จเลือดก่อนชาร์จเลือดก่อน
อย่าปาสโมก
ชาร์จอยู่ชาร์จอยู่
ไอ้มินกลางโลแล้ว ใครว่าไอ้วิวนี่หว่าวิวจะตายวิวจะตาย ไอ้ตั้มวิ่งไปอ้อมเลย
ไม่ตาย
โอ้ยเหี้ยกูไม่เห็นไอ้สัตว์
โอ้โหไม่ทัน
กูไม่เห็นกูไม่เห็นไอ้เหี้ยควันแม่งไอ้นี่
แอ พิกสโคป วิวพิกสโคป เดี๋ยว
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
อีกนิดเดียว
AK มันเยอะกว่า AK กระสุนมันเยอะกว่าเพื่อน
นั่นกระสุนแดง
จังหวะนั้นกูพลาดเองไอ้เหี้ยจังหวะนั้นปาสโมกเสร็จแทนที่จะ เอาปืนไปยิงโอ้ยพลาด
<laughs>
กูพลาดมากๆเลย ทรยศต่อทีมตัวเอง โอ้โหกระตายกระตายกระตายแม่งยิงแม่นเคี้ยเคี้ยเลย
ข้างบนข้างบน
ข้างบนแม่งไอ้เหี้ยดูก็รู้ข้าง
ยิงไม่ก่อนยิงไม่ก่อนมันอยู่ไหนไม่รู้
เจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกำแพงด้านล่างกำแพงด้านล่าง
ตรงกำแพงข้างๆเลย
กูยิงติด กูยิงติดกูยิงติด
โอ้โห เพื่อนมันอยู่กำแพงหลังของกำแพง
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลังเข้าวิวหลังเข้าหลังเข้าวิวหลังเข้า
เออ
เทนเนอร์หลังเข้า
หลังเลยวิว
เก็บมันเก็บมันเก็บมัน เออนั่นแหละชุบกูหน่อยชุบกูหน่อย
นั่นแหละเก็บมันก่อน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 วิวเก็บมันก่อนกลางโลให้เพื่อน
เออ
กลางโลให้ก่อน
โอเค
เย็ดเคเย็ดเคเพื่อน
ชนะเฉย โอเค
ไอ้เจ๊เพื่อน เกิดเหลือกระสุนแค่4 นัด
อย่างน้อยก็คิวได้หนึ่งตัววะด่านนี้
แม่ง
<laughs> ยังไม่ค่อยชิน
คิวได้หนึ่งตัวคือกู
ยังไม่ค่อยชินไม่เหมือนด่านรถไฟด่านรถไฟมันแคบไง
ตาย โอ้โหมันแม่นเหลือเกินว่ะ
สโมกดักสโมกดัก วิ่ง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 
โอ้โหชัดเจนเลยมันวิ่งมาชาร์จกูแล้วเพื่อน
ชี้มันปาระเบิดอัดเหรอวะ
มีวิชากูแล้วเพื่อน ดูฝั่งกูหน่อยดูฝั่งกูหน่อยฝั่งที่กูล้มอ่ะเพื่อนดูหน่อย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่โอ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอสัตว์เอ้ยไม่เห็นเลย
หลังหลังหลัง หลังหลังเลยหลังเลยตัวมันไม่ขยับ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว กูเห็นแล้วกูเห็นตัวมันละ
ตามน็อกเหรอ
มันเปลี่ยนปืนอยู่มันชักกระสุนอยู่มันชักระเบิดแล้วมันชักระเบิดหรือสโมกเนี่ย
ตาม
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ย แม่งไอ้เหี้ยกูจะจำชื่อมันไว้
<laughs>
มันชักนอกวง
ด้านขวาไม่มีใครอ้อมนะ
เดี๋ยวเรียบร้อย
อย่าเพิ่งอ้อมนะ
ซ้ายของซ้ายแล้วก็เป็นของขวาอีกทีนึง
แม่งอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
เพื่อน love มึงก้มหัวหน่อยก็ได้เงี้ยมันยิงหัวมึงได้
อ้าวชนะ
อีกา ฝากซ้ำกล่องด้วยเฮีย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย <laughs>
แค้นเหลือเกินไอ้แค้นด้านซ้ายเหลือเกิน กูเล่นด้านขวากันซ้ายกูดูอย่างเดียว
ปืนลั่นอีกแล้ว
จะบอกจุดทำไมวะ เรียบร้อยแล้วกูปิดวิสัยทัศน์เรียบร้อยแล้ว
อะไรโดนสอยเหรอ
ใช่ใช่ทนาย ที่เป็นเอ็มวิสี่ เออ
กูปิดวิสัยทัศน์เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนล้ม
ชุบอยู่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 อย่าพึ่งนะเว้ย
เออ thank you ระวัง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 หัวโผล่ตั้มอย่าตรงนั้นหัวโผล่หัวโผล่
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
หัวโผล่ ตรง
ยิงกดยิงกด
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่คอนเทนเนอร์ตู้ซ้ายสุดเลย
เฮ้ยมันปาระเบิดขึ้นมามันปาระเบิดขึ้นมา
มันปาระเบิดมาพี่ กิ้งดิกิ้งดิเออนั่นแหละ
กิ้งอยู่กิ้งอยู่
ไม่กิ้ง
โดน damage หน่อยนึงไอ้เหี้ย
ไม่กิ้งก็ไม่อมตะ กิ้งก็เป็นอมตะแล้วไอ้นะวิสัยทัศน์ตรงนั้นแหละที่กูยิงที่มันยิงกูหลังคอนเทนเนอร์
หืม
ฝากซ้ำกล่องด้วยเพื่อน
อยู่ไหนวะ
คาม
เฮ้ย เมื่อกี้เห็นทางนี้
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
วัดเหรอวัดเลยเพื่อนวัดเลย
ล่วงไปไอ้สัตว์ ล่วงไปไอ้เหี้ย
คูณสองคูณสองกับคูณหกวัดกันเลยมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอออย่ามันต้อง ไปไหนไอ้เหี้ยทำกูนัก
ล่วงไปมึงอ่ะล่วงไปไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ย ตัวเดียว
คูณ 6จะวัดแต่คูณ 2เหรอ
ไม่คม
<laughs> ถึงว่ามึงยิงแม่นจังวะ
คูณสอง
ฆ่าได้2ตัว ก็ยังดีวะ